สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสมาชิกตัวจิ๋วจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะคะ นั่นก็คือน้องหอยฟักทองนี่เองค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อวันก่อนเราเห็นว่าตู้กุ้งแคระของเราเนี่ยเริ่มมีตะไคร่ขึ้นที่กระจกนะคะ เราก็เลยจะไปหาผู้ช่วยในการกำจัดตะไคร่ซึ่งที่เล็งไว้ก็คือหอยเขา เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับหอยเขามากกว่าใช่ไหมคะ แต่เราก็ได้ไปสะดุดตากับหอยตัวสีเหลืองเล็กๆที่อยู่ในตู้หอยเขานะคะ เรารู้สึกว่าน้องน่ารักดี เราก็ได้ทำการสอบถามคนขายนะคะ แล้วเราก็รับน้องมาเป็นสมาชิกในบ้าน2ตัวค่ะ ซึ่งน้องหอยฟักทองของเราเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆหอยเขาเลย เพียงแค่น้องไม่มีเขาแล้วน้องก็เป็นสีเหลืองเหมือนฟักทองแบบนี้นะคะ จากการที่เราได้ไปค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ เราก็ได้ข้อมูลมาว่า น้องเป็นหอยสวยงามขนาดเล็กที่มีขนาดประมาณ 5-8 มิลลิเมตร หรือใหญ่สุดแค่ประมาณ 1 เซนติเมตร เนี่ยค่ะ เทียบกับตัวกุ้งแคระได้เลยนะคะ ว่าน้องจิ๋วมากเลยนะคะ อาหารของหอยฟักทองก็คือคราบตะไคร่น้ำทั้งสีเขียว สีเหลือง สีน้ำตาล เมือกตะกอนสารอินทรีย์ เมือกจากขอนไม้ น้องจะไม่กินต้นไม้แต่จะช่วยทำความสะอาด ทำให้ใบไม้และผนังตู้ของเราสะอาดใสปิ๊งปิ๊ง นี่นะคะ น้องก็จะใช้ปากเล็กๆของน้องนะคะ ค่อยๆดูดกินพวกตะไคร่น้ำที่เกาะที่กระจกไปเรื่อยๆนะคะ จริงๆแล้วว่าน้องก็กินเก่งพอๆกับหอยเขาเลยนะคะ แต่จะแอบบอกว่าถ้าเพื่อนๆกำลังคิดจะซื้อหอยเขา1ตัวเนี่ย เพื่อนๆสามารถซื้อน้องหอยฟักทองได้3ตัวเลยล่ะค่ะ พี่คนขายบอกเราว่าน้องหอยฟักทองจะเป็นที่ต้องการในช่วงที่น้องหอยเขาขาดตลาดจริงๆนะคะ เขาให้เหตุผลว่าหอยเขากินตะไคร่เก่งกว่าน้องหอยฟักทองของเรานิดนึงนะคะ แต่สำหรับเราเราว่าน้องก็กินเก่งพอๆกันนะคะ แต่ว่าตอนเอาน้องมาลงใหม่ๆเนี่ย ดูน้องหอยฟักทองจะขี้อายกว่านิดนึง ต้องให้เวลาน้องปรับตัวสักพักหลังจากนั้นน้องก็จะไปทั่วตู้ไม่แพ้น้องหอยเขาเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าถามว่าน้องดื้อไหม น้องจะปีนออกนอกตู้ไหม น้องก็จะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ประมาณนี้ค่ะ น้องพ้นผิวน้ำไปนิดนึง แต่น้องก็กลับลงมาอยู่ในน้ำ ก็แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นตู้ที่ไม่ได้มีฝาปิดด้านบนนะคะ ก็ใส่น้ำให้อยู่ระดับต่ำกว่าขอบตู้สักนิ้วครึ่งถึง2นิ้วขึ้นไปดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้น้องหอยฟักทองก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ หากใครมีข้อมูลเกี่ยวกับน้องเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาบอกกล่าวเราได้นะคะ เพราะว่าเราหาแล้วข้อมูลน้องมีน้อยมากจริงๆค่ะ ไปกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ